สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดนะคะ คนโสดชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 ค่ะ เรามาดูกันว่าจะมีคนเข้ามาดิวคนเข้ามาเดทกับชาวธาตุดินไหมนะคะ ในตรงนี้นะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุดินก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ3ถ้วย6ดาบ6ไม้6เหรียญนะคะ10ไม้ ค่ะในตรงนี้นะคะ คนโสดชาวธาตุดินนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะ จากการงานนี่แหละค่ะ เป็นรักในสายงาน เป็นคนที่เคยคอนแทคติดต่อเรื่องงานด้วยนะคะ จะได้พบได้ปิ๊งกันนะคะ ในเดือนนี้นะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่า เจอกันในงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์เลี้ยงรุ่นพวกนี้ค่ะ จะได้พบได้เจอกับเขานะ เขาจะมี เป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านความรักมาแล้วค่ะ เป็นคนที่อาจจะเพิ่ง move on มา อาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจมานะคะ คนคนนี้ มีเกณฑ์ทิศทางที่จะได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันค่ะ ได้คุยกันได้เหมือนกับได้คอนแทคกันนะคะ ในตรงนี้นะ เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างให้โอกาสตัวเองค่ะ ในการได้คบหาดูใจกัน ในตรงนี้ก็บอกเลยค่ะว่า มันก็อาจจะมีอุปสรรคหลายๆเรื่องนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ถ้าจะได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์เนี่ย เพราะว่าพลังงานของ10ไม้ขึ้นมานะ อาจจะมีปัญหา มีความเครียด ขึ้นมา อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ค่ะ Nine of Swords The World Page of Swords 8ไม้ หรือว่าในตอนนี้นะคะ ชาวธาตุดินนะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่งานเข้างานเยอะ มันวุ่นวายไปหมดอะค่ะ ในการจัดสรรเวลาในการจัดสรรทำให้เหมือนกับมีเวลาให้กับคนรักในตอนนี้อะค่ะ เหมือนว่าถ้าคุณกับเขาได้เริ่มคบกันก็เหมือนอยากจะใช้เวลากับเขาศึกษาดูใจกับเขาให้มากๆนะ แต่เหมือนชาวธาตุดินนะคะ ไม่สามารถจะเคลียร์เวลาได้ในตรงนี้นะคะ อาจจะติดงานแล้วก็อาจจะยุ่งวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องงาน เรื่องส่วนตัวค่ะ จนทำให้ไม่มีเวลาให้กับเขานะ ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินหลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชีพจรลงเท้านะ มีการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยค่ะ ในช่วงเดือนนี้ ทำให้ยิ่ง แบบไม่มีเวลาที่จะได้เดทกันได้ดิวกันเท่าไหร่นะ The World เข้ามาค่ะ Page of Swords ค่ะ มองว่าถึงยังไงแล้วพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เหมือนกับมีความหวังนะ ถึงยังไงแล้วเขาจะเป็นคนที่แนวโน้มอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะดูแล้ว เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะ คนคนนี้ เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่อาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะนะ ในตรงนี้อาจจะมีเรื่องความหึงหวงเกิดขึ้นมาค่ะ พลังงานของ8ไม้ อาจจะได้คอนแทคติดต่อกันทางโซเชียลนะ เพราะว่าไม่มีเวลาให้กัน อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่ามีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันค่ะ เป็นทริปกระชับความสัมพันธ์นะ ในตรงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับชาวธาตุดินนะคะ ถ้าได้พบได้เจอกับเขา อีกในหนึ่งค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดกับคุณ หรือจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้นะ ในตรงนี้ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ด้วยพลังงานของ8ไม้นะ Page of Cup ก็ยังมีความหวั่นๆอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ ถึงจะได้เริ่มต้นคุยกันคบกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะสามารถเชื่อใจเขาได้ 100% ตั้งแต่แรกนะ ในตรงนี้ ชาวธาตุดินยังแอบแบ่งใจแอบเผื่อใจไว้ค่ะ ในตรงนี้รู้สึกว่ามันยังไม่สามารถเชื่อใจได้ 100% นะ ยังคบแบบกักกักคบแบบมีความหวาดระแวง คบแบบมีเผื่อใจไว้ก่อนนะคะ ในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาจะเป็นใครยังไง เป็นชาวราศีใดคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 4ไม้ 3ไม้ Nine of Wands Eight of Wands King of Wands Eight of Wands และ Nine of Wands นะคะ Eight of Cups 10เหรียญ Eight of Pentacles 7ถ้วยนะคะ และ King of Cups ค่ะ ในตรงนี้นะคะ เขามีพลังงานของชาวธาตุไฟและชาวธาตุน้ำขึ้นมาสูงนะ ในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำก็คือมีนกรกฎพิจิกนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการงานนะ และอีกในหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านความรักมาแล้ว อย่างที่มิกาบอกเนาะในตรงเนี้ย เหมือนกับเขาผิดหวังเรื่องความรักมาค่ะ มาเจอกันในครั้งนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าคนมีประสบการณ์มาแล้วก็คุยกันง่ายหน่อยเนาะ ในบางคู่นะคะ ในบางคู่คุณอาจจะพบกับคนที่เขา มีเสน่ห์อะค่ะ แล้วก็มีความมั่นคงในความรักนะในตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเขาต้องการจริงจังกับความสัมพันธ์ในตรงนี้นะ เขาต้องการคบคุณอย่างเปิดเผย เขาต้องการคบคุณแบบ คบแล้วสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันไปต่อได้ยาวๆอะค่ะไม่อยากคบแบบเล่นๆไม่อยากแค่คุยกันแบบเล่นๆนะด้วยพลังงานทั้ง King of Wands นะคะทั้ง Eight of Wands Eight of Pentacles และ Eight of Cups นะคะยังไงแล้วพลังงานบวกๆค่ะพลังงานนี้จะได้คบได้พัฒนาความสัมพันธ์กันจริงจังนะ เพราะว่าด้วยพลังงานแล้วนะคะทั้ง10เหรียญนะเป็นคนที่ถูกใจเขาถูกใจคุณคุณถูกใจเขาตรงสเปคตรงไทป์กันค่ะในตรงนี้พลังงานของ7ถ้วย ก็อาจจะมีการคิดทบทวนบริบทของความรักหรือว่าทัศนคตินิสัยใจคอกันนะคะในตรงนี้ถ้าเมื่อได้คุยกันคบกันนะ เหมือนกับว่าเขาก็พยายามเก็บมาเรียบเรียงเก็บมาทบทวนนะคะว่าคุณอะตรงสเปคถูกใจเขาใช่คนที่เขาต้องการจริงๆไหมในตรงนี้ค่ะแต่ก็บอกเลยว่ายังไงก็ใช่ยังไงก็ตรงสเปคเขานะ King of Cup ค่ะเขาก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งแหละมีความมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองด้วย มีความมั่นใจมีความจริงจังที่จะคบคุณแบบเปิดเผยนะคะในตรงนี้ ก็บอกเลยว่าเขามาด้วยพลังงานบวกนะคะเขามาแบบจริงจังไม่ได้มาแบบเล่นๆนะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะระหว่างคุณกับเขานะ ว่าถ้าได้คบกันแล้วได้ดีลกันแล้วค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สี่ดาบค่ะ Strength 7ไม้นะคะ7เหรียญค่ะ9ถ้วย Page of Pentacles 9ไม้ Queen of Swords King of Pentacles Page of Wands ค่ะ ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะก็บอกเลยว่าอาจจะมีการคุยกันทบทวนความสัมพันธ์หรือว่าในการคบกันช่วงแรกๆค่ะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างอาจจะมีการเรียนรู้นิสัยใจคอกันช่วงแรกๆอาจจะมีในบางข้อในบางทัศนคติมุมมองที่ อาจจะต้องปรับกันนะคะในตรงนี้เพราะพลังงานของสี่ดาบเข้ามามันจะมีความเครียดความกังวลใจความกดดันนะคะที่จะต้องมาทบทวนนะบริบทความรักระหว่างคุณกับเขาค่ะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่ายังสามารถสานความสัมพันธ์กันต่อได้ไหม เพราะว่ายังไงแล้วอ่ะก็บอกเลยว่าคนสองคนมาเจอกันนะคะบางครั้งบางทีเริ่มต้นด้วยสวยงามเริ่มต้นด้วยความราบรื่นนะแต่พอได้เห็นได้เรียนรู้กันแล้วอะค่ะมันอาจจะมีข้อเสียบางข้อระหว่างคุณกับเขาที่จะต้องมาปรับกันนะคะว่าไปกันได้ไหมปรับกันได้ไหมนะคะในตรงนี้ สเตรงค่ะ ยังไงแล้วเขาต้องการอยู่ข้างๆคุณยังไงแล้วคุณยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่ามั่นใจที่สุดณตอนนี้ณนาทีนี้ค่ะคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา อีกในหนึ่งนะคะเขามีพลังงานของชาวราศีธนูขึ้นมาสูงโดดเด่นนะคะในตรงนี้ เขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลนะคนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนที่อาจจะค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลเหนืออารมณ์นะคะตรงนี้ เขาค่อนข้างที่จะใจเย็นในระดับหนึ่ง ค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวๆอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะแล้วทำให้คุณอาจจะรู้สึกหึงหวงเขาก็เป็นไปได้นะ เพราะพลังงานของเจ็ดไม้เข้ามาค่ะ อาจจะมีคู่แข่ง อาจจะมีปัญหาเรื่องคนเข้ามาจีบคนเข้ามาเตาะเขาในตรงนี้ ทำให้เกิดความหึงหวงกันเกิดขึ้นค่ะ ในความสัมพันธ์ พลังงานของเจ็ดเหรียญค่ะ ในบางครั้งบางทีเวลาเกิดปัญหาขึ้นคุณก็จะกลับมาทบทวนนะคะว่า ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียยังไง มันสามารถจะไปต่อได้ไหมกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ค่ะ คุณต้องเลือกคุณต้องคิดต้องทบทวนนะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าควรไปต่อแล้วพอแค่นี้นะคะ พลังงานของเก้าถ้วย ยังไงเราก็ยังมีความมั่นใจในความมีเสน่ห์ของตัวเองอยู่นะ และอีกในหนึ่งก็เขาก็เป็นรักสายเปย์ค่ะในตรงนี้ เขาเป็นรักสายเปย์เขาเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มนะในตรงนี้ เขาจะ take care ดูแลคุณดีค่ะ คนคนนี้นะ อีกในหนึ่งก็เหมือนในความมีเสน่ห์ของเขาในตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นสิ่งดึงดูดให้ คนอื่นๆ อยากเข้ามาคบ อยากเข้ามาดีลกับเขาในตรงนี้ที่จะเป็นปัญหากับคุณได้อะค่ะ อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะ Page of Pentacles ยังไงเราก็ยังมีใจรักที่มั่นคงต่อกันค่ะ ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาจะเข้ามาขนาดไหนก็พยายามที่จะจับมือกันเพื่อ จะก้าวข้ามผ่านมันไปค่ะ ไม่ปล่อยมือนะคะ ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณไงเพราะพลังงานของเก้าไม้ขึ้นมาเนี่ย มันมองว่าเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาที่ต้องเจอประจำค่ะ ในระหว่างความสัมพันธ์นะ แต่เพียงแต่ว่าคุณกับเขาอาจจะปรับกันไม่ได้ ในบางข้อมันอาจจะเป็นนิสัยของใครของมัน ที่ต่างฝ่ายต่างไม่ชอบกันแล้วมัน พยายามที่จะหาตรงกลางอะค่ะ แต่ก็ยังหาไม่ได้นะในตรงนี้เพราะพลังงานขึ้นมาว่า อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่อีกกวนใจกับเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆที่คุณกับเขาเคลียร์กันไม่จบอะค่ะ Queen of Swords King of Pentacles ค่ะ ก็บอกเลยว่าเนื่องด้วยชาวธาตุดินเองนะคะ ก็เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวทางด้านความคิดเหมือนกันนะ ถ้าคิดจะคบคบคิดจะตัดตัดค่ะ แล้วเป็นคนมีเหตุผล เป็นคนมีอีโก้คนหนึ่งเลยแหละ ในตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันนะคะ ในเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง ความมีอีโก้ค่ะ ในตรงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องคำพูดเรื่องการกระทำนะ ที่อาจจะส่งผลทำให้เกิดเรื่องขัดกันได้ เรื่องทะเลาะกันได้ค่ะ King of Pentacles ความมั่นคงในความสัมพันธ์ค่ะ Page of Wands เหมือนคุณกับเขาอะค่ะ คุยกันไป เรียนรู้กันไป แล้วมันทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ค่อยๆรักกันรักกันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เหมือนความรักความสัมพันธ์อะมันค่อยๆเริ่มจาก0ไปถึง100ค่ะ ในตรงนี้มันค่อยๆเติมเต็มให้กันนะคะ แล้วมันจะถอนตัวออกจากกันยากค่ะ ในตรงนี้ถ้าไม่ได้มีเรื่องอะไรเข้ามาหนักหนาค่ะ คู่ของคุณเป็นคู่ที่คบกันได้ยาวๆนะ เป็นคู่ที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อะค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุดินนะคะ รักนี้ที่คุณจะได้เจอค่อนข้างที่จะ ดีเป็นพลังงานบวก แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้แบบยาวๆเลยค่ะ ตรงนี้นะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอใครนะคะ ในเดือนนี้นะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าภายใน 3 เดือนนี้คุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจไหมคะ จะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์บ้างไหมเอ่ย The Magician ค่ะ 8 ดาบค่ะ The Chariot ค่ะ มีนะคะ มีเข้ามา เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคน perfect เลยแหละ แล้วก็มีแนวโน้มเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของ ชาวราศีกรกฎขึ้นมาโดดเด่นนะในตรงนี้นะคะ The Emperor ดูพลังงานของไพ่5ใบนะคะ ต่อนะคะ The Emperor เข้ามาค่ะ มีพลังงานของชาวราศีเมษ3เหรียญ มีเกณฑ์จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาถ้า ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีเมษเข้ามานะ มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสูง มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันนะคะ ได้คอนแทคติดต่อกันนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับชาวธาตุดินนะคะ เพราะมีพลังงานของ8ดาบขึ้นมา เหมือนชาวธาตุดินค่ะ อาจจะยังไม่เปิดใจ อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็ได้ คนที่เข้ามาในตรงนี้ อาจจะเข้ามาแล้วไม่ถูกใจชาวธาตุดินก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินก็เลยยังไม่เปิดใจที่จะคบก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ในหลายๆคนเป็นไปได้ว่าจะมีการคอนแทค มีการพูดคุยกันค่ะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เหมือนกับมีแรงดึงดูดค่ะ เขาเป็นคน friendly เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะน่าค้นหาน่ะ ดูสุขุมนุ่มลึกอะค่ะ คนคนนี้ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกค่ะ แต่เขาจะเป็นคนที่คอย take care ดูแลคุณได้เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะ คนคนนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูสำหรับคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ที่แอบปิ๊งแอบชอบใครอยู่นะคะ ดูนะคะว่าจะสมหวังไหมนะคะ เขาจะชอบกลับ เขาจะปิ๊งกลับไหมนะคะ พลังงานของไพ่5ใบค่ะ The Tower ค่ะ 8 ถ้วยค่ะ The Devil ค่ะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์จริงๆนะ คนที่คุณแอบปลื้มแอบปิ๊งนะคะ เขามีพลังงานของ ชาวธาตุดินอยู่ด้วยนะ Queen of Pentacles แล้วก็2เหรียญค่ะ ค่ะก็บอกเลยว่าอาจจะยากหน่อยนะ เพราะคนคนนี้เขายังไม่ได้สนใจ คนคนนี้เขาเหมือนเขาอาจจะผิดหวังเรื่องความรักมา ใจเขายังไม่ move on ค่ะในตรงนี้ เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจนะแต่ชาวธาตุดินนะคะอาจจะหลงรักเขาไปแล้วอ่ะ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะถอดใจได้นะ ยังมีความหวังอะค่ะ ยังแอบมองยังแอบปลื้มยังมีความหวังนะ ค่ะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วก็ยังไงก็ แอบส่อง แอบหวัง แอบชอบไปก่อนนะคะ ในตรงนี้เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดใจ เขายังมีความเศร้ามีความนอยอยู่ในใจอยู่ค่ะในตรงนี้ โอเคค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะค่ะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ในหลาย ๆ คนนะคะ ก็จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วก็มีเกณฑ์การ สานต่อความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็เป็นมีทิศทางที่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แต่ว่าก็มีการปรับการจูนบ้างในบางข้อนะคะ และสำหรับคนที่ยังไม่เจอใครในเดือนนี้นะคะ ภายใน 3 เดือนนี้คุณจะพบเจอ คนที่ค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะ ก็ขึ้นอยู่กับชาวธาตุดินนะคะ ว่าจะเปิดใจรับเขาไหมนะคนคนนี้ ก็ในหลาย ๆ คู่ก็เปิดใจรับในหลาย ๆ คนก็เหมือนกับว่า ยังไม่พร้อมอะค่ะ เพราะยังไม่ได้ถูกสเปคขนาดนั้น แต่ก็ยังไงก็รับไปพิจารณาได้นะคะ เพราะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูดีดู perfect เลยทีเดียวสำหรับคนที่แอบปิ๊งแอบชอบแอบมองเขาอยู่นะ ยังไงก็ได้ปลื้มได้ปิ๊งได้ชอบไปก่อนนะคะ ในตรงนี้เขายังไม่ได้อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับใครในตรงนี้เขายังปิดใจอยู่ค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ ได้พบได้เจอคนที่ใช่ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ